อ่ะไปต่อกันที่แบงค์ตองเลยค่ะมาเป็นเล่มเลยคราวนี้
มาเป็นเล่มเลยนะ
มีอะไรบ้างคะพ่อ
แบงค์ตองก็เป็นแบงค์หมวดท็อปฮิตที่สุดของ ประมูลเราทุกรอบทุกครั้งเลยนะฮะก็
อ่า
มีความนิยมมากนะฮะใครๆเอาเริ่มด้วยรุ่นแรกเลยเนี่ย หมายเลข50,000 500000
ครับ
นะฮะ ราคาเริ่ม ก็
อืม
อืม
50,000 บาทนะครับสภาพดีนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะไปค่อนข้างเยอะนะจะไปเร็วหน่อยนะ
นี
นี่แบงค์รัชกาลที่7
่
รอ
เชิญ
ตองเจ็ด
ตองเจ็ดเลย อืม
7 7 7 7 7
เริ่ม50,000เหมือนกัน
เริ่ม 50,000 บาท
โอ้
นะครับโอเคนะครับ ต่อเลยนะครับ รัชกาลที่7
อันนี้เบอร์แรกเหรอคะ
นี่เกรดด้วย อยู่ในเกรดด้วยเกรด64ค่อนข้างศูนย์
ใบแรก
ใบแรกใช่ไหม
หมายเลข
ของหมวด
000001
อืม
แล้วก็เกรด64ด้วย
เกรดสูงมาก
เริ่ม 90,000 บาท
อืม
90,000 บาทนี่ได้เลขธรรมดานะครับ
สภาพนี้เนาะสำหรับแบงค์ 5 บาทรุ่นนี้มันแพงอยู่แล้วหายากอยู่แล้ว
สภาพนี้ สำหรับแบงค์5 บาทรุ่นนี้ ใช่ไม่ได้เลข01นะครับ
ครับ
เพราะงั้นถ้าเลข01ราคานี้ต้องรีบคว้าเลยนะครับ
อืม
ต่อเลยนะครับ อันนี้แบงค์มาเมื่อกี้มารัชกาลที่8แล้วนะครับ
โอ้ตองเก้าเลย
1 บาท
ว้าว
9999
โอ้ยเลข แล้วเกรด65 ด้วยนะ
เกรด 65ด้วยนะครับสูงมากราคาเริ่ม
หนึ่งแสนแปดหมื่นหก
180,000 บาทไอช่วยดูด้วยพอมองไม่เห็นนะบางทีอยู่ไกล
186,000 บาทเนาะ
ครับ
186,000 บาท
80,000 บาท
อ๋อ 80,000 บาทโอเค
180,000 บาทนะครับ29นะครับต่อ
นี่ก็ตองเก้า
ตองเก้า
โอ้29นี่แบงค์บาทที่เมื่อกี้เราดูเป็นแหนบเป็นอะไรนะ
แบงค์บาท อืม
29นะครับ แบงค์บาทราคา 20,000 บาท
อืม
โอ้
นะชอบอันไหนก็เล็งไว้เลยนะครับ
อ่ะตองหนึ่งมาแล้วค่ะ
ตองหนึ่ง
ตองหนึ่ง
12,000 บาท
12,000 นะ
เกรด 50เนาะ
ตองสี่ครับผม
เอาตองสี่บ้าง
เริ่มที่8,000 บาท
แบงค์5 บาทนะครับ
ไม่เกรดนะอันนี้ยังไม่เกรด
8,000 ไม่เกตนะครับ
อันนี้เกรดแล้วเกรดค่อนข้างสูงเลยนะครับ63
นี่เลข1,100,000
คนนิยมนะเลขล้านเนี่ย
1 ล้านนะครับ
เริ่มที่20,000 บาท
20,000 บาทนะครับ
ตองหกครับ
อันนี้ตองหก
6 6 6 6
10,000 บาท
10,000 บาท
อืม
นะครับ ชอบ6ชอบ4ชอบ9 ก็เอาเลยเลขล้านใหม่อีก
เลขล้านนะคะ
เลขล้านเหมือนกันครับ
แล้วนะครับ เริ่ม 10,000 บาทนะครับ
58ตอง 7
อ้าว ตอง7แล้วแบงค์10ตอง7ก็ 10,000 บาทเหมือนกันนะครับ
10,000 บาท
ราคานี้ สำหรับทุกคนนะครับ
ตองเก้า
มีสิทธิ์ซื้อได้หมดอันนี้ตอง 9แล้วตองนิยมนะครับ9
ตองนิยมสุด
9 9แบงค์10นะครับ 25,000 บาท
เกรด55นะครับ
อยู่ในเกรดแล้ว มาตรวจสอบอีกทีนะใครอยากได้อะไร
อันนี้หนึ่ง
ที่ไหน
เริ่มเบามากอันนี้
แสนใช่ไหมคะ
อันนี้100,000เมื่อกี้1 ล้าน
อ่า
หมวดน้อยหมวดน้อยไอ้เล็กน้อยเล็กน้อย
หมดน้อยเลขน้อยนี่ 100,000 ก็จะเบาหน่อย
เกรด 58
6,000
6,000 บาทนะครับ
นี่ตองสาม
อันนี้ตอง3นะครับก็ 10,000 บาทอีกนะครับ อันนี้700,000
700,000
700,000ก็จะถูกหน่อย
แต่เกรด63นะ
อ่า
เกรด
เกรดค่อนข้างโอเค
3 โอเค
อันนี้เป็นอะไร
ตอง4
เอ๊ะ
มันมี 3 มันมี
อ๋อไม่4 4 4 4 4 3 มันยังมี
มันเป็นเหมือนเลขกับอันนี้
เกือบตองเกือบตอง
3 เกือบสวยก็เอาไป
เกือบตอง
3,000
อ๋อ
โอ้
โอเค
เล่นได้นะเล่นถูกกว่า 3,000 เล่นได้อยู่
ก็ชอบอันไหนก็เอาไปเดี๋ยวต่อ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ โอเคโอ
โอ้ตอง้ 9นะ ตอง9เกรด55เรียบร้อยแล้ว
เรามาแบงค์20เลยตอง 9 30,000 บาท
เริ่มที่ราคา 30,000 บาท
สีเขียวยอดนิยม
อันนี้เลขล้านมาอีกแล้ว
เลขล้านมาอีกแล้วเริ่ม
10,000 บาท
10,000 บาท
10,000 บาท ตองสี่
ตอง4เขียวเขียวแบงค์ 20 12,000 บาท
12,000 บาท ตองเจ็ด
ตอง7 12,000
12,000 บาท
โอ้ตอง9 ครับ
โอ้ตองเก้า
เกรดสวยด้วย
ตอง 9มาอีกแล้วเกรด
ขยับนิดนึง
อุ้ยเกรดสูงด้วย63
40,000 บาท
โอ้
เขาเกรดสูงปุ๊บมันโดดเลยนะ
โอ้
เกรดสูงปุ๊บโดดเลยนะ
อุ้ยอันนี้ก็สูงมากเลย
65ตอง9 65 ครับแบงค์
ตองเก้า
ถูก
20
30,000
เฮ้ยทำไมนี่มันเริ่ม
มัน
หักปากกาเซียนอย่างเงี้ย
คนละเจ้าของ
อ๋อคนละเจ้าของอยู่ที่สุดท้ายอยู่ที่ราคา
ใบนี้
final ละครับ
ใช่
ตองหนึ่ง
ต่อไปตอง1ครับ
ตองหนึ่งนะ
เริ่ม10,000เท่านั้นเอง
และนี่ก็เกรดสูง63
ศูนย์
63ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่
นี่
ใบแรก
ใบแรก0001 เริ่มที่ 10,000 บาท
10,000 บาทใช่ไหมฮะ
เอามาแบงค์ร้อยสีสวยจัง
ตองสอง
ตองสอง
10,000 บาท
10,000 บาทสภาพอันนี้สภาพใช้งานนะ
ส้มๆหน่อย
ตองแปด
เอาตองแปดนี่เกรด
แต่เกรดดี
นี่สูงมากเลย
เกรด 64อะ
เกรด64สูงค่อนข้างสูงนะ
ถ้า8 คนจีนชอบเลยแหละ 30,000
มา 30,000
เกรดค่อนข้างสูงเลย 64
เอาไม่อยู่ 30,000
ตองสาม
นี่อะไร ตองสาม
10,000 บาท
อันนี้สภาพใช้งานนะครับราคาก็เลย drop มันนิดนึง
อันนี้ต้องสี่ค่ะ
ตองสี่นะเกรด XF นะ
15,000
15,000 นะราคามันอยู่ที่เกรดนะตามเกรดเลยนะครับ
ตามเกรดเลยใช่
โอ้อันนี้เกรดสูงมาก
ตามเกรดตามเลขโอ้ย66
66ตองห้า
ใช่ไหม
แต่ก็ถือว่าเริ่มเบาครับเริ่มแค่ 30,000
30,000
ครับ
นะ66นี่มัน
เบามาก
สำหรับเลขตองนี่ยากมากอ่ะ
เบามาก ตองหก
ตองหก
ตอง 6 10,000
10,000 บาทก็เข้าใจได้เลยว่ามันใช้งานแน่นอน
ครับ
อ่า
สภาพตามราคา
ตองเก้า
ตองเก้าแล้ว
โอ้เกรด55
55
50,000 บาท
อืม
เพิ่ม50,000 บาท อ๋อนี่ อันนี้รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นโทมัสเรือหงส์รุ่นที่
เรือหก
ครับ
10แล้ว ข้างหลังเป็นเรือหงส์เรือสุพรรณหงส์
ครับ
เนี่ยให้ดู
ตองสามนะคะ
นี่ตองอะไรตองสาม เริ่ม
เริ่มเบามาก10,000มั้ง
10,000 บาท มาเลือกเอาเลยนะครับอันนี้ตองเจ็ด
ตองเจ็ด
7,000
7,000 7ก็7,000ตอง
ตอง
สี่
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 12,000ราคานี่ แล้วแต่เจ้าของนะเจ้าของจะตั้งเท่าไหร่
วิอันนี้แปดหน้าแปดอันนี้แปดหน้าแล้วก็ตองเออเบิ้ลหมวด
เบิ้ลหมวด ตองแปดเบิ้ลหมวด
8บอง8เบิ้ลหมวด30,000 บาท นะ8 8รวดเลยนะ8 8 8 8 8โอเคไปต่อ อันนี้
ตองหนึ่ง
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 10,000 บาท
10,000 บาทพอไม่เบิ้ลเพิ่มไปหาเหลือ10,000 บาทแล้วนะ
หมดไปต่อไปเล่มที่สาม
อ๋อ อ่ะยังอยู่
อันนี้เป็นชุดนะเป็นชุดป่ะอ๋อเดี่ยวอยู่
แบบที่ ยังเดียวอยู่
เกรด 60อ๋อสองเบิ้ล
อันนี้เบิ้ล
ตองสอง
สอง
สองรวดนะสองเบิ้ลด้วย
เบิ้ลหมวด
20,000 บาท
เกรดสูง
เกรดสูง
ตองห้า10,000 บาท
ตองห้า10,000 บาท
สี่เบิ้ลสี่อะ
อ๋อเบิ้ลหมวด
สี่เบิ้ลสี่ 15,000เริ่มเบา
นี่ถือว่าเริ่มเบา
นี่โอ้อันนี้ก็หนึ่งเบิ้ลหนึ่ง
เบิ้ล
หนึ่งเบิ้ลหนึ่ง
เกรดสูงด้วย
25,000มีเกรดด้วยนะครับ
ใบแรกเบอร์ 01
ใบแรก01
7,000
7,000
มีเจ็ดเบิ้ลเจ็ด
เบิ้ลเจ็ด
7เบิ้ล7 2
66 นะ66นะ
เขาแยกรายการกันมาหรือเปล่าเนี่ยเจ้าของเป็นไง
ไม่มันคนละลายเซ็นกัน
อ๋อ
มันคนละลายเซ็นกันก็เลยแยกออกมา ไม่ได้แยก มันคนละลายเซ็นคนละเจ้าของด้วย
อ๋อ ตองสอง
ตองสอง7,000ใครขาดใบไหนมาเลือกเอาเลยนะครับ
เมื่อวานอาจจะเป็นคนละเจ้าของแต่อนาคตอาจจะเจ้าของ
มาเข้ารถ
เจ้าของเดียวกัน
เดียวกัน
ลม
<laughs> รวมเลย
โอเค ไปถึงไหนแล้ว
เนี่ยตองหกปะ
ตอง6ก็5,000
66นะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ตองแปดอะ
โอ้
ตอง 8
ตอง 8เบิ้ล8 รุ่นนี้
เบิ้ล 8
ยากนะครับรุ่นนี้ยากนะรุ่น
โห
30,000
11รุ่นเรืออนันตนาคราชนะครับ
อืม
ห้ามกระพริบตาใช่ไหมอันนี้
รุ่นนี้ยากนะครับ เบิ้ล8
อันนี้ห้ามกระพริบตาใช่ไหม
ก็
ใช่ หมด88อ่ะ
อันนี้ตอง4 5,000พอมันไม่เบิ้ลปุ๊บราคามัน
เบาหน่อย ใช่
drop เลยนะ นี่ตอง 9ก็
ตองเก้า
15,000
15,000โอเคไป ตอง1
67นะนี่ 67
67 โอ้อันนี้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะแต่เริ่มเบานะครับ 7,000 เอง
67 คือ เวลาเริ่มเขาไม่ได้มองที่เกรดเลยนะ
อืม
เกรดให้ไปบวกกันเอง
อืม
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะเจ้าของเพราะอะไร 7,000นั่นมันเป็นราคาช้ำๆเขาก็
ตองสี่
7,000 อยู่แล้ว นะ 7,000 ตอง5 7,000เนี่ยราคาก็จะมาตรฐานเนี่ยตอง8 7 9,000ขยับขึ้นมาหน่อย แบงค์ร้อย อย่างนี้เขาเรียกว่าแบงค์ร้อยส้ม
ตอง 9 เบิ้ลด้วยป่ะ
ไม่เบิ้ลเกือบเบิ้ล
ไม่เบิ้ลเกือบเบิ้ล91
91ตอง9เกรดสูงด้วย
30,000
30,000
ตองเก้า
ตอง9แต่คนละลายเซ็นนะกับเมื่อกี้
เกรดสูง 66
เกรดสูง 30,000เดี๋ยวเอามาแบงค์500บ้างแล้ว ตอง2 8,000ถูกดีจัง
รุ่นนี้ผมทันนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
ทัน
มันแบงค์500อ่ะ
ใบมันใหญ่ใช่ไหมใบ
ไม่ใช่เราไม่ได้มีเงินขนาดเราได้ค่าขนม10
ไอ้จำนวนเงินนะเออ
บาทที่มัน500จะ <laughs> ได้ใช้
ก็เอาไปทอนไง
เอาเหรอ
เอาไปทอดเอา
ทอนเหลือก็ไปคืนแม่นะ
อ๋อครับ
<laughs> อันนี้ตอง9นะ
30,000
30,000โอเคอันนี้
อ่ะเหลือสองเล่ม
เอา ไอ้พวกเดียวๆเดี๋ยวเรามาดูพวกแบงค์ตองชุดมั่งนะ
ครับ
เดี๋ยวยังไม่
เมื่อกี้พวก เลขสวยตัวเดียวนะอันนี้ต่อไปจะเป็นตัวชุดละ
ตัวชุดนะ
เป็นซีรีส์แล้ว มันจะเป็น
ถ้าเป็นชุดก็คือคำว่าชุดนี้ก็คือมีตอง1ถึงตอง9 ครบชุดนะครับชุดนี้ก็คือรุ่น14นะครับแบบ14เนี่ยมีตอง1ถึงตอง9เลยนะครับเริ่มราคาเริ่มที่
ครับ
7,000 บาท 70,000 บาททั้งชุดเลยนะครับ9ใบ ตอง8ตอง9เนี่ยครบชุดเลยนะครับ ชุดต่อไปแบงค์500ก็เป็นชุดเหมือนกันนะครับ อันนี้เริ่มที่ 100,000 บาทตอง1ถึงตอง 9ครบเลยนะครับตอง1
ครบเลยนะ
2 3 4 5จะไปเร็วหน่อยนะครับ
อันนี้สบายเพราะว่ามันเกรดแล้วไม่ต้องมา
นะ ใคร
ระวัง
จะดูอะไรเพิ่มเติมดูในเว็บไซต์นะครบหมดนะมีรูปครบหมดเอานี่มาแบงค์พันแล้วนะครับ แบงค์พันครบ ตองนะครับไม่ได้ธรรมดานะครับ เริ่มที่ 180,000 บาทตอง1ตอง2ตอง3ตอง4ตอง5ตอง6ตอง7ตอง8โอเค
ผ่านจบไป
จบ อันนี้ รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นช้างแดงนะครับรุ่นช้างแดงจะมี เลข6หลักกับเลข7หลักนะครับอันนี้เลข6หลักก็
หกหลักจะถูกกว่า
6หลักจะถูกกว่าอันนี้คือเลข6 หลักนี่ชุด
สำหรับตองนะสำหรับตอง
นี่ตอง ชุดหนึ่ง 70,000 บาทเกรดหมดแล้วนะครับ64 66ทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
ดูเกรดค่อนข้างสูงนะครับ64 65 66ทั้งนั้นเลย เริ่มที่ 70,000 บาท จบราคานี่จบไปร้องไห้เลย
เจ้าของหรือว่า
เจ้าของร้องไห้เลย
อ๋อแต่คนประมูลยิ้ม
คนมุนยิ้มเลย อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะคนละลายเซ็นกับเมื่อกี้นะครับเริ่ม 70,000 บาทเหมือนกันนะครับตอง1ตอง9 6 6 6 6 6 5เกรดค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ64 63ลงมา1ใบ6 6 6 6 4 6 5โอเค ใครยิ้มใครร้องไห้ดูกันเอาเอง นะครับอันนี้จะเป็นเลข7หลักนะฮะสังเกตในเลข7หลักนะครับ
อันนี้จะหายากขึ้น
นะจะหายากขึ้นแล้วนะฮะอันนี้ราคาเริ่มที่ 120,000 บาท นะครับ9ใบเหมือนกันตอง1เกรดหมดเลย6 4 6 5 6 6 6 7หมด6 6 7ด้วยล่ะ6 6 7โอเคถึงตอง9นะครับ7หลัก โอ้ ตัวนี้ต้อง ดูให้เป็นพิเศษหน่อย
มีไฮไลท์แน่เลย
เป็นชุด
ต้อง
ทุกใบนี่เบิ้ลหมวดหมด
อื
อ๋อ
ม
เบิ้ลหมวดทุกใบ
หูยเก็บยากมากนะ
นะครับตอง 1เบิ้ล1
เบิ้ลหมวดด้วย เบิ้ลหนึ่งด้วย
ตอง2เบิ้ล2หมวด2 ตอง 3 หมวด3
ไม่ mix ลายเซ็นด้วย อ่า ลายเซ็นเดียวกันหมด
และลายเซ็นต่างกันนิดนึง
บ้างมีหนังบางบ้างใช่ไหม
ตอง4เบิ้ล4ตอง5เบิ้ล 5ไม่หมูนะครับ
อืม อืม
ตอง7เบิ้ล7นะ ระดับเซียนเขาถึงเล่นได้ขนาดนี้นะครับตอง8เบิ้ล8ตอง9เบิ้ล9 นะครับชุดนี้เริ่ม 400,000 บาท
อืมชุดนี้เมื่อก่อนนี้เขาแบงค์ชาติเอาออกมาประมูลป่ะฮะหรือว่า
อืม
ไล่ไล่ไล่เก็บเอา
แบงค์ นี่เหรอนี่นักสะสมไล่เก็บกันเอาเอง
โหอันนี้ยิ่งยากเข้าไปอีกนะ
เศษ
พูดถึงถ้าแบงค์ชาติเขาจัดประมูลก็สู้เอามีเงินก็สู้กันไปเลยก็จบ
ก็ซัดกันไปเลยตอนแบงค์ชาติประมูล
ซัดไปเลยก็จบเลยใช่แต่อย่างเงี้ยยากกว่าเพราะไม่มีคนมารวมให้
ไม่มีคนมารู้แล้วเราค่อยๆซื้อไปค่อยๆสะสมไป
ต้องไล่เอา อืม
ก็สนุกดี
ก็ไล่ราคาไป
นะครับก็จบแบงค์ตองแต่แบงค์งวดนี้มี600กว่ารายการนะนี่เอามาให้ดูแค่บางส่วน
อ่ะ
นะครับเข้าไปดูให้มันชัดๆดูที่เว็บไซต์
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปตรวจสอบสินค้าเนาะที่โรงแรมนะคะมณเฑียรริเวอร์ไซด์วันที่2
นะครับ
3 4 5นะคะ แล้วก็วันประมูลเนี่ยวันที่5วันที่6สิงหานะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมค่ะแล้วเดี๋ยวตอนถัดไปมีอะไรตามไปชมกันค่ะ
ครับ ครับ